พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดัน ฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน มัน ยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่
ขอกราบสวัสดีพี่นานาท่านนะครับ มื้อนี้ก็โหผมก็ครับนะ สำหรับมื้อนี้ผมก็พามาอยู่ที่ คลองเจ้านะครับบ่ได้มา โดนนะครับผมหรือว่าโดนนะเป็นเดือน2เดือนนะครับที่บ่ได้มานะ มื้อนี้ก็มาลองเบิ่งครับนานา อาจสิมีช่วงลงเป็นบางช่วงนะครับ บ่ได้ บ่มีที่ลงหลายคือหยังแต่เก่านะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ดังครับ ขายไม้ดัง ตรงไม้ดัง สายไฟก็รู้สึกว่ามันต่ำลง หลายนะครับตีเป็นยากนะครับ แต่ว่าคนบ่ค่อยมากันเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า สิมีโตให้ลุ้นมาครับมื้อนี้วางยีสกนะครับบอกเลยนะ สำหรับก้อนแรกครับก็ นี่ครับผม ใส่ลำตัว12หูครับ ใส่ไปเลย เห็นบ่คุณ นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อด้วย ชีบปิดนะครับผมใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับครึ่ง อันนี้ที่อยู่น้ำหนักที่อยู่ที่ประมาณ ที่อยู่ที่5 ขีดนะครับนั่นนะ ที่อยู่ที่5 ขีดนะ นี่ ปิด ชิปปุกฟิตนะครับผม ถ้าน่าสนใจก็สอบถามผมมาได้ครับ แล้วก็ ต่อล่ำ2 กิโล หรือนาๆที่ใช้ขนมปังเพื่อแตกตัวเร็วก็ได้ ก็ต้องแก้ไงเนี่ยเวลาเราเก็บไว้มันแข็งบวก ครึ่งหนึ่งนะครับผม ใส่ไปจักครึ่งหนึ่ง นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับผม ภูเขาเลยนะครับ ส่วนผสมที่จะต้องผสมเพิ่ม ถ้าเป็นขนมปังกับ2 กิโลหรือล่ำกับ2 กิโลนะครับต่อถุงนี้นะครับ สำหรับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหยื่อเหลือจากว่านนะครับที่ไปคล้องสุขุมวิทสายเก่า ใส่ลงไปเพื่อความแตกตัวครับผม มันจะมีส่วนผสมของขนมปัง ที่นี่กับผสมน้ำตกไปเลยครับนั่นแหละ เข้ากับผสมช่วงหนามก่อนนะครับเข้า ก็ต้องไปผสมทีเดียว ผสมไปทีละนิดหน่อย โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ รอลุ้นนะครับนะจะมีแต้มให้นานาได้เหมือนกันนะครับ ยังไงผมขออนุญาตลงเบ็ดก่อนครับเพราะท่านลงเบ็ดอยู่นะครับ7 โมงที่8 โมงแล้วนะครับผม ไปลุยครับ นี่ครับผม สำหรับ ชุดตะกร้อที่ผมใส่นะครับเป็น ตะกร้อวิ่งนะครับนั่นนะ แล้วก็ เป็นโฟม ขอข้อเดียวนะครับ มือนี้วางพ้นอย่างเดียวนะครับผม น้ำบ่ไหลครับน้ำนิ่งๆนะครับตีลงแบบบ่ไหล ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับผม8 โมงนิดๆนะครับ รับมือนี้ก็ร่มดีครับนะแม่ร่ม หนาวนะครับ ร่มหนาวแล้วนะครับผมดูแลสุขภาพของน้ำนะครับนั่นนะ สำหรับ มื้อนี้ก็รุ่นกันครับจะได้มีแต้มบ่นะครับ หลังจากบ่ได้มา ลุ้นแล้วนะครับ นี่ครับผม แต้มแรกครับผม ใส่สวยๆครับ ใส่แว่นของคลองเจ้าครับผม หลังจากนางเฝ้ามาเป็นชั่วโมงครับ ชั่วโมงเดียวนี่ชั่วโมงกว่าผมไม่ยังมากินเลย แม้กระทั่งปลานิ่น แต้มแรกครับผม ประเดิมสวยๆครับ มันๆครับผม มึงหันนี่ เวลาเปิดกล้องบ่กินนะครับ เวลาเปิดกล้องบ่กินครับผม มันมักมากิน ตอนปิดกล้อง ก็เลยบ่ได้เห็นช็อตก็เลยบ่ได้เห็นช็อตเลย ติดครับนั่นน่ะ เอามาติดๆเลยครับผม ตัวแรกปิดกล่องครับตัวนี้เปิดกล่องใช้เลยนะครับผม ตีเบ็ดเพื่อน โอ้ยเลยไม่ตักแล้ว ใจเย็นใจเย็น เข้าไปเลย ไปย่อบอกไปย่อ ครับผมบาท นี่ครับผม เฮ้ หลังจากลูกมันมาครับผมแม่ก็ตามมาแล้วครับ ฮะ ขอเดียวครับผม หวังผลอย่างเดียวครับ มันมือนี่ มาติดๆเลยครับ ตัวแรกปิดกล้องนะครับ พอเปิดกล้องถ่ายตัวแรก จัดเลย นี่ครับขอเดียวครับผม หวังผลครับคลองเจ้าครับ นะมันลุย แชะ แชะ นอนแล้วครับ ดูไป บอกกู กินนอนแล้วผม กินแล้วบ่ติงบ่ยั้งเลยนะครับ โอ้ อย่า เอา นี่ครับผม ใส่สวยๆครับ อ้าวอ้าวอ้าว เอ้ย บ่หมันปลานิ่นเลยครับมือนี่ นะมันหมัน สุดยอดครับ นี่ผม ตะเพียนครับแต้มนี่ โอ้ ซ้ำครับ ยกใส่งามๆเลยครับคันนี้ โอ้ ตาย ว่าสิบ่ให้พลาดจักตัวก็พลาดจังเลย เอาครับ พูดไหม ตะเพียนย่ามคำครับผม นั่งถ่าเป็น3 ชั่วโมง ห้องก็กินครับ ค่าขนาดนี้ นี่ครับผม ตามมาติดๆครับ ตะเพียนนะครับ
ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
ดูครับตัวพิท้ายเบิ่งเนี่ยผม มีตัวใหญ่ คักขนาด ว่าอยู่กด สวัสดีครับนาน่า ทุกคนนะครับผมนี่ก็เป็นเวลา5 โมงนะครับผม ในเวลากลับแล้วครับเพราะว่า บ่มีไผเฮ็ดปลาให้นะครับนั่นนะเดี๋ยวต้องกลับไปเฮ็ดปลานำนะครับ สำหรับผลงานมื้อนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม สมกับ นั่งลุ้นเบิดมื้อเบิดเว้นนะครับ นั่งเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนะ ส่วนสิได้แต่ละโตนะครับผม แต่อย่างไรก็เดี๋ยวให้มึงผลงานครับผม นี่ครับผมสำหรับผลงานนะครับ ยีสก3ตัวนะครับ แล้วก็ตะเพียน 3-4 ตัว เดี๋ยวจังไรก็เอาไว้พอกันที่หนาครับผม ที่นาจะไปพอกันที่ไสกะ รอดูนะครับ นี่ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวแม่กับตัวผู้นะครับ ตัวละ3 โลได้นะครับผม ตัวนี้ตัวผู้นะครับอาจเป็นทรงยาวๆเป็นไหนตัวแม่นะครับทรงจัดนะ นี่ครับผม ลำบุมสุดหนึ่งบักฟิสุดสองครับผม มีโตเป็นถือแน่นอนครับ เอาไปพอกันที่หนาครับผม
นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอ